ตอนเด็กๆอ่ะเราอยากได้จักรยานใหม่เธอมีปะเออใช่ บ้านเรามีปั๊บแปดชั้น บ้านหนูอะแม่บอกว่ามียี่สิบชั้น <laughs> หายละ ไม่เป็นไร หายแล้ว แอร์ทราบลดความโกรธ ง่ายลงหน่อยงง ไม่เอานี่เมีย โกรธเดี๋ยวเลยนะคุณบาย แล้วจะวนมารับผู้โดยสารยังไงวะ เลี้ยวยังไงก่อนตอนนี้ เลี้ยวไม่เป็นอ่ะ จอดไม่เป็นเลี้ยวไม่เป็นด้วย <laughs> ลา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  ใครอะ ผมลงแล้ว ใครตดเป็นเสียงแต่ ใคร ยายรู้นะ ซื้อแค่ล่ะ โอ้โหน้าโปจะใส่เลยละมะ
แกเขามีขนม
ได้เดินซื้อไหม
ฮะ
ได้เดินซื้อไหม
เดินซื้อแต่ไม่เป็นสุข
ขอบคุณนะ สายการบินถึงที่หมายอย่างปลอดภัยขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข บ๊ายบายค่ะ